วันนี้ไร่ดวงดาวได้ทำเตาเผาถ่านไร้ควันจัดส่งพี่น้องที่ทำการสั่งเข้ามาครับ จังหวัดตาก จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมาครับผม และก็จังหวัดหนองคายครับผม ตอนนี้ส่วนหนึ่งก็ทำการเชื่อมประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมจัดส่งครับ ก็จะพาทุกท่านมารับชมบรรยากาศการทำเตาเผาถ่านไร้ควันครับผม และก็มีเตาเผาถ่านแบบใช้ในครัวเรือนครับผม เตานี้จัดส่งจังหวัดตากครับผม เตานี้ก็เป็นเตาแบบธรรมดาครับผม แบบเจาะก้นถังธรรมดา แบบมีควันนะครับ ท่านใดที่อยู่นอกชุมชนก็สามารถนำเตาแบบนี้ไปทำการเผาได้เลยครับผม เตาชนิดนี้นะครับสามารถติดไฟได้ง่าย และสามารถเผาไม้ขนาดถึง 9 นิ้วได้เลยครับผม พิกัดการทำเตาเผาถ่านของเราอยู่ที่บ้านเชียงหวาง ตำบลเชียงหวาง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับผม เบอร์โทรติดต่อ 0957933154 ครับ สำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ามาเรียนรู้วิธีการทำเตาเผาถ่านไร้ควัน หรือเตาเผาถ่านแบบธรรมดา หรือว่าวิธีการใช้ในขั้นตอนต่างๆ ก็สามารถติดต่อไร่ดวงดาวมาได้เลยครับผม ไร่ดวงดาวทำการสอนฟรีแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ จะนำไปใช้เผยแพร่สื่อการเรียนรู้ หรือว่านำไปใช้งานนำไปเผาสร้างงานสร้างอาชีพ ไร่ดวงดาวก็ยินดีที่จะสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับ ท่านใดที่จะเข้ามาซื้อสินค้าของเรา หรือว่ามาเรียนรู้วิธีการใช้งานวิธีการทำเตา ก็ให้โทรเข้ามาล่วงหน้าสัก 1-2 วันครับ เผื่อบางทีมาแล้วก็ไม่ได้เจอกันครับผม เพราะว่าบางทีเราก็ติดธุระ แต่ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ทุกวันครับ ตอนนี้คุณพ่อก็ทำการเชื่อมเตาเผาถ่านไร้ควันอยู่ครับผม ถังที่เรานำมาใช้นะครับ จะเป็นถังรุ่นหนาแบบฝาล็อก หรือในวงการถังเขาเรียกว่าถังญี่ปุ่นครับ ถังรุ่นนี้ครับ ซึ่งสำหรับถัง 200 ลิตรแล้ว ถังชนิดนี้จะมีความหนาสุดเลยครับ เมื่อเราทำการประกอบชุดเตาเผาถ่านไร้ควันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งไส้เตาแล้วก็ประกอบเข้าเตาเป็นที่เรียบร้อย น้ำหนักเตาของเราจะอยู่ที่ประมาณ 30-35 กิโลครับ โดยประมาณครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ไร่ดวงดาวก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามากดติดตามแล้วไร่ดวงดาวก็ขอขอบพระคุณมากครับผม เรามาดูตัวถังแบบใกล้ๆครับผม แล้วก็มาดูตัวกิ๊บล็อกแบบใกล้ๆครับ ตัวล็อกถังจะเป็นตัวล็อกถังแบบหนาเลยครับ จะเป็นเหล็ก จะไม่ใช่สังกะสีแบบบางๆครับผม ซึ่งสามารถใช้งานได้ทนทานมากครับ สำหรับวิดีโอนี้เราก็พาทุกท่านมารับชมเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ